สวัสดีครับผม พบกับ Ecu Shop อ่างทองครับ วันนี้พามาดู Dmax นะครับ ใส่กล่อง UltraBoost แล้วก็หัวฉีดนะครับ เป็นเบอร์ เก้าสี่เจ็ด นาวาร่าครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ อันนี้เป็นหัวฉีดเก่าครับ ก็ตามสภาพครับรื้อออกมา เอ่อ คันนี้ล้างท่อร่วมไอดีด้วยนะครับ อันนี้เป็นสภาพก่อนล้างครับ รถวิ่ง สองแสน โลนะครับ ไม่เคยอุดยา เวลารื้อออกมาแคะออกมาก็จะเป็นสภาพนี้ครับ ถ้าอุดไวเราก็ไม่ต้องล้างนะครับ อันนี้เปลี่ยนหัวฉีดเรียบร้อยครับ จัดให้เอี่ยมๆสะอาดนะครับ งานหัวฉีดเน้นเน้นเรื่องความสะอาดครับ ท่อร่วมล้างเสร็จแล้วนะครับ สภาพข้างในเหมือนเบิกใหม่ สำหรับใครที่สนใจใช้เวลาหนึ่งวันนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็ประกอบท่อร่วมไอดีก่อนครับขั้นแรก ฝาวาล์วข้างในอะไรพวกนี้เราล้างใหม่ให้หมดนะครับ สำหรับงานเปลี่ยนหัวฉีด คันนี้ใส่ท่อแทนท่ออินเตอร์เดิมไปด้วยนะครับ ของเก่าเป็นท่อยาง หมดปัญหาเรื่องแตกรั่วครับ งานฟั่นนะครับตัวนี้เราเชื่อมเนียนๆเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ค่าเบื้องต้นนะครับ จูนกล่องกันหน่อย คันนี้เสร็จตอนมืดนะครับ เลยไม่มีคลิปตอนวิ่งให้ดูเลย เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับว่าเป็นไงครับ